น้องปลุกให้เขานอนให้นอนก่อนน้องปลุก เดี๋ยวมีมีชุมะ พนาไม่ต้องปลุกให้น้องให้น้องนอนไปก่อน
น้องจะตื่นแล้ว
คนครับ เหมือนน้องง่วงมากนะ นี่นะทุกคน ปล่อยปล่อยเงียบๆปล่อยให้น้องทาซานนอนไปก่อน
อยากรู้อยากรู้ที่มาของเชือกเป็นเรื่อง
นี่นะน้องทาซานนอน
ไม่รู้ว่า การทำเอากับ
เฮ้ย น้องฝันถึงแม่เหรอเฮ้ย เบาๆเบาๆน้องทาซานฝันถึงไงนะ ละเมอเหรอ
น่าจะน้องละเมอ
โกนมูดูดูนะ เฮ้ยทุกคนครับเหมือนน้องทาซานฝันถึงแม่นะครับผม ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆป้านาทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดพาหลอนครับผมวันนี้ผมก็จะมาหาน้องทาซานอีกครั้งครับผมวันนี้ผมก็ ตั้งใจมาให้น้องคนป่า ได้อ่านหนังสือนะครับผมงานถือวันนี้นะ ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผม ได้มากับเพื่อนนันด้วยครับ
สวัสดีครับน้องนันนะครับ
ก็ครับ ที่ผม ต้องสอนน้องคนป่าจะได้ให้สื่อสารกันง่ายขึ้นนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็แบบ อันนี้แล้วทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอน้องคนน้องทาซานไหมตอนนี้เอางี้ทุกคนถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปกันดีกว่าไปไหมพร้อมไหมเพื่อนนัน
พร้อม
พร้อมกันแล้วก็ไปครับผม ตอนนี้นะครับได้เดินมาอยู่ตรงไร่ชาวบ้านแล้วนะครับผม
ตอนนี้ผมกับเพื่อนก็ได้เดินมาจาก
ตอนนี้ก็จะไป น้องทาซานครับผม
ชาวบ้านที่ไม่รู้ว่าดูทุกคนไม่รู้เขามาทำอะไร
ทุกคนดูนะ
น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เขามากั้นเขตถึงไร่ชาวบ้านเลยนะ ผมก็ไม่ทราบด้วย ไม่รู้ว่าจะเจอน้องทาซานป่ะทุกคน ผมคิดไว้แล้วว่าจะเจอน้องทาซานไหม ไปกันดีกว่าทุกคน นี่นะทุกคนก็ไม่รู้ว่าใครมากั้นนะ กั้นถึงนี่เลยนะ นี่นะไม่รู้ว่าเขากั้นไปทำไมครับทุกคน ไม่ดีเพื่อนนะ
ไม่รู้ดิ เขาไปดูน้องทาซานกัน
เนี่ย
ตอนนี้เรา
อ๋อ
เราได้ยิน
น้องทาซานจะเป็นยังไงวะเพื่อนนันดูดิ
ว่าเรา
ต่อการถึงแม่น้ำนู่นน่ะ
ใช่ทุกคนได้ยินว่าในพันแบบตอนนี้เหมือน
แล้วน้องจะดักตะคัดยังไงวะ
ตำรวจบริเวณ รอบป่าเนี่ยไม่รู้ว่า
คนครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าน้องจะดักตะคัดยังไง นี่นะครับผม
ใช่ป่ะเพื่อนวัด
ใช่
มันจะมีนายพันสองคนนั้นจำได้ป่ะ
จำได้
ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรตอนเนี้ย
นี่เขากั้นถึงนี่นะ
ใช่ทุกคนผมได้ยินชาวบ้านเล่าให้ผมฟังใช่ไหม แบบนายพันสองคน
ใช่
มันจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนในป่าแห่งเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่รู้ จำน้องทาซานไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมได้ยินสองคน
ไปพนันเราว่าเรารีบไปหาน้องคนป่าดีกว่าไหม ครับผมว่าผมรีบไปหาน้องคนป่าดีกว่านะ เพราะว่าน้องคนป่าจะไม่ปลอดภัย ไป รีบหาน้องคนป่าดีกว่า อุ้ยพนันพนัน น้องน้องคนป่านอนอยู่ มันเห็นไหมทุกคน เบาๆเพื่อนเบาๆเบาๆเบาๆไม่ต้องปลุกไม่ต้องปลุกให้เขานอนให้นอนก่อนไม่ต้องปลุก
น้องทาซาน ตื่นยัง
เดี๋ยวมีมีชุมะ เพื่อนไม่ต้องปลุกให้น้องให้น้องนอนไปก่อน
น้องจะตื่นแล้ว
เดี๋ยวมีชุมะ เหมือนน้องง่วงมากนะ นี่นะทุกคน ปล่อยปล่อยเงียบๆปล่อยให้น้องทาซานนอนไปก่อน นะช่วย นี่นะน้องทาซานนอน
อยากรู้ที่มาของเชือกที่มี ไม่รู้ว่าการทำอะไรก็
เฮ้ย น้องฝันถึงแม่เหรอเฮ้ย เบาๆเบาๆน้องทาซานฝันถึงไงอะ ละเมอเหรอ
ไม่ใช่เลยเลย
โกนมูดูดูนะ เฮ้ยทุกคนครับเหมือนน้องทาซานฝันถึงแม่นะครับผม เดี๋ยวไม่ต้องปลุกไม่ต้องปลุกนะเพื่อนนั่นเดี๋ยวรอดูไปก่อน เฮ้ยเหมือนน้องทาซานติดละ ทาซาน
What?
นี่พวกพี่อยู่นี่
What?
มานี่มานี่ลงมานี่ทางท่าน
ลงมาลงมา
เนี่ยทุกคน ผมจะมาสอนน้อง
ก็ได้เตรียม
พี่วัด
ว่าไงมานี่มา
เนี่ยทุกคน
กินกินข้าวยัง
ลงมาลงมา กินแล้ว
กินแล้ว
แล้วน้องทาซานกินข้าวยัง
น้องทาซานกินยัง
กิน
ฮะ
กินแล้ว
กินแล้ว
อ๋อกินแล้วน้องทาซานบอกกินแล้วนะครับทุกคน
กินแล้ว มาสอนน้อง
ทุกคนก็ได้ยินนะในน้องทาซาน
เออ
กลัวว่าพวกพี่ๆป้านาอาจะไม่เชื่อน้องทาซานกินข้าวยัง
เออ แล้ว
แล้ว
นี่กินแล้วนะทุกคนก็ได้ยินนะว่ากินแล้วอ่ะ นี่นะลงมาน้องทาซานลงมา
พี่ว่ามีมีสุกไหม
อะ
พี่ว่ามีสุกไหม
ชุ่งอะไร
มีความสุขไหม
มีความสุขมากๆเลยอ๋อทุกคนน้องเขาบอกว่ามีความสุขไหม ก็มีความสุขมากๆเลยที่ได้เจอน้องทาซานนะผมก็มีความสุขมากๆที่ได้เจอน้องทาซาน เนี่ย เนี่ยน้องทาซานทำอะไรอยู่ อ๋อ น้องทาซานก็จะทำแบบนี้
อาจารย์ นี่
พวกพี่ได้
รู้เปล่าอ่านคืออะไร มานั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนเดี๋ยวพี่จะสอนอ่านหนังสือวันนี้
เดี๋ยววะ
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนน้อง
เดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนนันสอนหนังสือนะครับ
ใช่ดูเดี๋ยวผมจะสอนน้องด้วยเลย
เดี๋ยวบ้าบ้า เดี๋ยวบ้าบ้า
นี่นะทุกคนนี่นี่นะครับผมก็
เดี๋ยวบ้า
นี่
เดี๋ยวลงดิ
ให้น้องปลา เนี่ย
น้องทาซานนั่งลงเดี๋ยวพี่สอนหนังสือ
น้อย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 
นี่ครับน้องปลาผม นึกว่ามาเบาๆ เนี่ยน้องขาสามก็ นี่ก็คอย
ไว้ไว้ พี่วัด
ว่าไงน้องทาซาน
ไก่
ไก่
ใช่ไก่
ไก่
กอไก่
อกไก่
ใช่กอไก่
นี่เดี๋ยวสอนอ่านน้องทาซาน นี่กอไก่
ไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด ขวด
เขือดเขือด
ขอควาย
ขอควาย
ขอโคน
ขอคุณ
อ่านทีนี้ก่อนนะ
นี่
นี่ดูนี้ก่อนนะ
นี่กอไก่ขอไข่ขอขวดขอคอควายขอละ
ขอขวดขอควาย
คอคนคอระฆัง
ขอคน
เอาเอาถึงคอระฆังด้วยเพื่อนนัน
ไก่ ไข่
ขวด
ขวด
ควาย
ควาย
โคน
คุคุง
โคน
คุง
ขอละข้าง
คอละ
ควาง
ไก่
ไก่
ขอไข่
นี่ก็ให้เพื่อนนัน
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
สอนน้อง
ขอควาย
ทาซาน
ขอไข่
พูดกอไก่
ขอควาย
ขอไข่
กอไก่ถึงคอระฆังนะครับ
ขอโคน
ขอ คน
ขอละข้าง
ขอระฆัง
ลองอ่านดิ
ไก่ ไข่ คู่ขวด ไข่
ควาย
ควาย
โคน
คน
ระฆัง
กระคัง หนอตัว
เนี่ย
ไก่
พนัน
อืม
ไข่
อืม ขวด
เชือด ไข่ ตะเคน
โคน ขอโคน
ตะเคน
ระฆัง
กระคัง
อ่านใหม่ดิ
ไก่
ขอไข
ไข่่
ขอขวด
ตะเคียด
ขอควายขอโคนขอระฆัง
ตะไคร้ กิน กระคัง
ตอนนี้ก็เหมือนน้องจะเริ่มอ่านออกแล้วนะทุกคน
นี่ ท้องอ่ะ
หนอ
เดี๋ยวไม่ต้องพูดพนันแบบ
เหมือนน้องจะได้หน่อยๆแล้วนะ
ให้ให้เขาท่องเองเลย
ไหนลองท่องดิ
ไก่ ไข่ ควาย
อืม
ขาควาย
อืม
คน คง
โคน
คน
ขอระฆัง
ข้าง
โอเค
เนี่ยน้องคนป่าก็ ทุกคนสอนแป๊บเดียวนะน้องคนป่าแบบ
นี่มาอันนี้มา
ความรู้ไวมาก คนครับ น้องคนป่าเก่งมากๆนะเอ้ยน้องทาซานเก่งมากๆนะครับผม
ลองอ่านใหม่ดิ
ไก่
อืม
อ่านกอไก่ถึงขอระฆังได้
ขอไข่
ไข่
แป๊บเดียวนะครับ
ขอขวด
เก่งมากๆเลย
เพื่อ
ขอควาย
ควาย
ขอคูณ
กระคง
ขอระฆัง
กระคัง
ลองท่องดิลองท่องเองดิลองท่อง
ไก่
ไก่
ขอไข่
ขอขวด
ขวด
ควาย
ควาย
ขอคูณ
ขอคน
ขอระฆัง
ขอระฆัง
โอเค
จัด ใจ
อืม
กอไก่
ไข่
กอไก่
ที่นี่ไม่ทราบพี่นะ
ไก่
อืม
ขอไข่ ขอเกียด ควาย ขอคน ขอรักทาง
ขอระฆังโอเคเหมือนน้องจะเริ่มเบนละใช่ไหมพี่วัด
ใช่
กอไก่ ไข่
ขวด
ขวด
ควาย
ควาย คน รักทาง ไม่จะบ้า
นี่ไม่ทราบนะ
เนี่ยน้องทาซานก็เริ่มเก่งแล้วนะครับ
บ้าตัวบ้าจับดิ
นี่นะครับผม
ลองท่องใหม่ดิน้องสตาร์
ไก่ ไข่
ขวด
ขวด
ควาย
ขไข่
คูณ
คน
ระฆัง
ละลักกะคาง
นี่
เนาะ
น้องคนป่าก็ เก่งมากๆนะความ
จอจ้าเอ้ยงองู
รู้ เรียนรู้ไวมาก
งู
จาน
อุ้ยทุกคนครับ
จาน
คิง
น้องทาซานไปถึงงองูจอจาน
งู
ช้าง
แล้วนะ
ช้าง
โซ่
โช นงู
งู
งู
แล้วก็จาน
จาน
คิง
ชิง
ช้าง
เช โช
โซ่โอเค
งู
งู
จจาน
จาน
งชิง
คิง ชอช้าง
จช้างจโช
อืมบ้านกอไก่ดิ
ขอไก่ ขอไข่ ขวดขอควายขอคนขอระฆัง งู จาน
จาน
ชิงช้างโช
โอเคไม่น้องคนบ้านจะไหวมาก
ใช่ทุกคน
มันน้องจะเบนเดี๋ยวนะทุกคนมันน้องจะเบนแบบฟังบันทันแล้วนะ
ใช่
ไก่
ใช่ทุกคนเรียนรู้ไวมากนะน้องคนป่า
ไข่
น้องทาซานนี่ ผมบอกเลยเก่งมากๆความรู้เรียนไวเรียนรู้ได้ไวมากทุกคน
ขวด ควาย ขอคืนขอระฆัง งู จาน
ชิง
ชิง ช้าง
ช้าง
โช
เก่งมากเก่งมาก ตอนนี้เป็นยัง
เดี๋ยวไปต่อไปเลยไหม
นะตัว เนาะ
นอนเนน
ยังไง
ยอหญิง
ยอหญิง
ชอชดา
ชอชิดา
ตอบันตาก
ชอจตา
ถอฐาน
ทอฐาน
นอนเนน
จินันเยง
ยอหญิง
เยหยี นอนเยง
ยอหญิง
ยอหญิง
มันโท
นอนโช
ไหน
นอน
ซอโซ่
ชอโช
อันนี้ซอโซ่ ซอโซ่
ตัวว่า
นอนเนนยอหญิง
ชดา
ชอชดา
ไม่ใช่นอนเน้นอยู่นี่นี่ไม่ใช่นอนเน้น
ชอชิดา
อันนี้ชอเชย
ชอเชย
ชอเชยอหญิง
ชอเชอชอเชอ
ชอเชอชอเชอ
ชอเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ชอหญิง
ชอชดา
ชอชิดา
ตะปะตัก
ตอมันตาก
ชอปจัก
ถอฐาน
ถอฐาน
ชอช้าง
ใช่อันไหม
ชอเชอ
ชอเชอ
ยอหญิง
นี่นะครับ
ยอหญิง
ชอชดา
ชอชดา
ทอฐาน
ชอช้าง
ตะปะตัก
ตอมันตาก
ตะปตะ
ตะปะตักถอฐาน
ตะปตะทอฐาน
ใช่
ตะปตะ
เอาใหม่มาชอเชอ
ชอเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ดอชดา
เจดา
ตอปะตัก
ตปตะ
ถอฐาน
ทอฐาน
ใช่เอาใหม่
ชอชื่อ
ใช่
ชอหญิง
ใช่
รัชดา
ชอชดา
ใช่
ทอฐาน
ตะวันตอสาร
ตบตาก
ทอตัก
ตะปะตัก
แล้วก็ถอฐาน นี่ถอฐานนี่ตบตากถอฐานโอเคไหม
ตะปะตักทอฐาน
ใช่เอาใหม่มาชอเชอ
โอเค
ชอเชอ
ยอยิง
ชอฉี
รัชดา
ชอชดา
ตอปตัก
ใช่
ตอปะตะ
ทอฐาน
ทอฐาน
ใช่ไหนลองอ่านใหม่ดิ
ลองกอไก่ถึงคือทอบรรทักสิ
ไก่ กอไก่กอคุขวด
ใช่
ควายคอคุณ ตอละ ตอละคัง งองู
ใช่ เก่งมาก
จาน ยิงช้างโช ชอชื่อชอหญิง
โอเค
ใช่
ไม่จ้ะ
ยอหญิง ยอหญิงแล้วก็
ยิงชอชดา
ใช่
จบ
ใช่ มันว่าอะไร
ชอชดา
ต่ออะไร
ตปะจะ
ต่อประตักใช่
ตปะตะ
ใช่
ตอปตัก
ตปะตะ
แล้วก็อะไร
ทอฐาน
ลองอ่านไหมเนี่ย
ใช่
ต่อไต
อืม
ต่อไต ต่อตัว ต่อควาย ขอคนต่อต่อละกลาง งองู ต่อต่อตาน ต่อ ต่อต่อต่อจริงต่อจางต่อโจ้ ต่อโจ้ ต่อ นอน
ชอเชอ
ชอเชอชอหญิงชอชดา
ใช่
ตอปะจักทอฐาน
เก่งมากทุกคน
ใช่ เป็นว่าวันนี้อ่ะสอนน้องแค่นี้ก่อนนะ
ใช่ทุกคนวันนี้เราจะท่อง
เดี๋ยววันหน้ามาสอนใหม่
สี่บรรทัด นะครับทุกคน
โอ้ย
กลัวน้องจะจำไปได้นะเอาแค่นี้ก่อน
โอ้ยใจที่ ที่ใจ
ไหนลองท้องใหม่ซ้ำๆดิท้องใหม่ซ้ำๆไปเรื่อยๆอะ
ก กอจอใจ ขอขอไข่ ขอขวด ขอควาย ขอคนขอละคัง จอจู จอจานจอจิงจอจางจอโจ้ เนาะ เนาะ เนี่ยมั้ย
อ่าชอเชอ
โอเค
ชอเชอชอจิงชอชยา จอปะตักจอจาน
เก่งมากเก่งมากน้องคนบ้า
เอาใหม่มาเอาใหม่
เอาไม้เปล่าลองเอาไม้ลองดูอีกรอบ
จอใจ จอไทย จอทวดจอควายชอชนชอจะทางเอ๊ะจะไปจ้ะ งองู จอจัง จิง จอช้างชอโซ่ ดอจิตา
ชื่อ
จอชื่อ
ยอหญิง
จอหญิงจอชิดาจอบันตาจอฉาน
ตชดา ขอฐาน
ใช่ปะ
โอเค
งู จัน
จัน จีน
ชิง
ช้าง
สา
โซ่
โย
ชชื่อ
เจอเชอ
ยอหญิง
จอหญิง
ตชดา
จอชดาจอบันตา
ตอบันตาก
จอฉาน
ขอฐานเอ
ใช่ปะ
ใช่เก่ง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 มากเลย ดีใจเปล่าอ่านเป็นอะดีใจเปล่า
จอจาน
ใจมากเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว
จาน
เดี๋ยวถ้าน้องเก่งกอไก่ถึงฮอนนะฮู้แล้วเราก็จะมาสอนน้องอ่านหนังสือใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราก็จะมาสอนภาษาอังกฤษ
แบบ ไม่ใช่สอนสอนให้น้องอ่านหนังสือภาษาไทยคล่องก่อนค่อยไปสอนอังกฤษ
ใช่ปะ
เอาภาษาไทยเหรอ
เออ
น้องมา
ได้ได้ดิ
เอาภาษาไทยแบบ
น้องมา
เดี๋ยวภาษาไทย
ให้น้องอ่านให้น้องเขียนได้ไปเลยเอาป่ะ
พี่วัด
ใช่
พี่วัด
เดี๋ยวถ้าถ้าเรา
ว่าไง
น้องมา อืม
หืม
เดี๋ยว
อะไร
ชอเชอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
อ๋ออ๋อนั้นเดี๋ยวไว้เขาหลังเขาหลังเดี๋ยวพี่มาสอนใหม่
เดี๋ยวค่อยอ่าน ใช่ เดี๋ยวทุกคนถ้าน้องอ่านกอไก่ถึงหอนน้องฮูเป็นไรใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนน้องเขียนกอไก่ถึงหอนน้องฮูอีกครั้ง
ใช่
ใช่ไหมพี่วัด
ตาใจตาใจ
ใช่เขียนมา
แล้วก็
ตาใจตาใจ
สอนใหม่
พอเราพอน้องเขียน
ตาใจตาละคัน
อ่านออกแล้วใช่ไหมทุกคน
ตา ตาใจตาใจ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เก็บให้น้องทบทวนด้วย
น้องอ่าน ใช่เขียนให้น้องทบทวนเพื่อให้น้องอ่านออก
ใช่
ถ้าน้องอ่านออกแล้วเราก็จะมาสอนน้องเขียน
อืม
น้องเขียนได้ปุ๊บเราก็จะมาสอนอ่านหนังสือเลยใช่ไหมพี่วัด
ใช่
เอาแบบให้น้องเก่งไปเลยนะ
หนึ่งภาษาจะโต
ต้องสอนไปทีละขั้นขั้นนะเอา
ใช่
จะศึกษา
จะได้สื่อสารกันได้
แล้วก็เอ้ย
หา
ให้
เราสอน
น้อง ทาสานพูดได้ด้วยจะให้น้องทาสานพูดได้นะ
แบบ ใช่พูดได้เราก็จำได้เลยใช่ไหม
ใช่
ปุ๊บแล้วก็เราก็สอนสระอะสระอานะใช่ไหมพี่วัด
ใช่
เพื่อให้น้องเป็นด้วย
จะไปว่า
เราต้องสอนน้องสระด้วยนะ
ขอใจของใคร
ใช่ต้องสอนน้องหลายอย่างใช่ไหมพี่วัด
ของ
ใช่
สระด้วย
ตัว
แล้วก็สระไออีก
สระไอไม้มันลายสระไอไม้มวยแบบนี้
ใช่เราต้องสอนน้อง
ไก่ขอไก่ขอขวดขอควาย ขอคนขอระฆัง ของูจอจานจอชิงขอช้างขอโซ่
โอเค
จอเชือจอหญิงจอจิ
โทษนะ
ได้
ดาจอตะ
ทุกคนถือว่า
ทอฐาน
น้องคนป่าก็เรียนรู้ได้ไวมากนะน้องเก่งมากๆน้อง
ใช่น้องเก่งมากๆเลยทุกคน
พูดตั้งแต่กอไก่ถึง ถึงทอฐานก็
จะจะ
ใช่
ถือว่าสุดยอดนะ
ปะจะปะตัก
ใช่ กอไก่ถึงทอฐานก็สุดยอดแล้วทุกคนตามบรรทัดก็ถือว่า ให้เราสมัยเรียนนี่พวกเรายังไม่เก่งเท่าเท่าน้องใช่ไหม
ใช่
แบบ บรรทัดหนึ่งนี่แบบครูสอนแล้วครูสอนอีกอะ
ใช่
ให้น้องแบบ
น้องเรียนรู้ไวมากน้องเก่งมาก
เรียนรู้แบบ เรียนรู้แบบไวมากแล้วก็แบบน้องฉลาดมาก ถ้าน้องได้เรียนนี่คงแบบเป็นเรียนเก่งมากเลยใช่ไหมพี่วัด
ใช่
พี่วัด
ว่าไง
เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย สอนน้องทีหลังนะเดี๋ยวพี่มาต่อใหม่ขอหลัง
โอเค
โอเคไหมโอเค
แต่ว่า ตอนนี้น้องคนบ้านเดี๋ยว
ใช่ เดี๋ยวพวกพี่ก็ ต้องมีธุระทำต่อ
ได้ทำ ใช่เดี๋ยวพวกพี่ก็ต้องมีธุระทำต่อน้องคนป่าแบบได้ทานอะไรตอนเช้าอย่าง กินข้าว
อ๋อทานแล้ว
กินแล้ว
กินข้าวอ๋อกินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วใช่ไหม โอเคน้องคนป่าสุดยอดมาก
น้องทาสานกินข้าวแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่จะ นำของขนมแล้วก็มาให้น้องคนป่าได้กินนะ
แล้วขนมที่พวกพี่ให้พี่แฝงให้หมดยัง
ขนมที่ให้ไปหมดยัง
ฮะหมดยัง
เอา
อ๋ออยู่
อ๋อยังไม่หมดใช่ไหม
อยู่นู้นอยู่ข้างบนนู้นอ๋อโอเค
อยากได้อีกเปล่าอยากได้พวกขนมอีกเปล่า ไม่อยากอะไรใช่ป่ะ
อ๋ออ๋อไม่อยากได้แบบมันเยอะ
ถ้าอยากได้บอกพวกพี่นะ
โอเคถ้าอยากได้
เดี๋ยวพวกพี่จะซื้อมาให้โอเคเปล่า
ทั้งหมดบอกพวกพี่นะเดี๋ยวพวกพี่ซื้อมาให้ใหม่
โอเค เอางี้ทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวพวกผมก็กับเพื่อนวัดก็มีธุระต้องไปต่อนะ
ใช่ทุกคนเดี๋ยวน้องคนป่าไปก่อนหน่อยเดี๋ยวพี่จะกลับแล้ว
วันนี้แบบ
มา
กอด นี่นะ
แล้วอ่ะ
โอเคกอดโอเค
กอดกอด
อืม
กอดนะ
โอเค
ฮะ
ตอนนี้น้องคนบ้าเดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวพี่จะมาเยี่ยมใหม่นะเดี๋ยว
โอเค
น้องน้องคนบ้าก็ทบทวนไอ้พรุ่งนี้ไปก่อนนะ
โอเคไหมโอเค
เนี่ยก็ใกล้ถึงเออทอถ่านนะ
ตัวตัวช้าง
โอเค
ใช่โอเค
เดี๋ยวพวกพี่กับเพื่อนวัดก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อนนะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ขอตัวลาไปก่อนทุกคนครับเดี๋ยวผมก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ต้องกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยว กด พี่วัดกลับแล้ว
ใช่กลับแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่
บาย เจอนะ
ทุกคน
ทุกคนครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็มีธุระ
วันนี้วันนี้
ทำอย่างอื่นนะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม